นะฮะเมื่อคืนจบคอนเสิร์ตน้องแต้วประมาณตีสองนะครับ ก็อาบน้ำมานอนรอที่สนามบินเลยอุดรธานี มานอนถ่ายอยู่สนามบินอุดรนะขึ้นเครื่องหกโมงหกโมงครึ่งนะครับ มานั่งหลับอยู่สนามบินหมดสภาพแห้ง ทุกคนคอมเมนต์ได้นะครับใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ได้นะครับ รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนนอนยังไงก็ไม่อิ่มครับตอนนี้ อาบน้ำก็คือจังบ่อาบ ครับผม เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดมาถึงเวทีแล้วครับเป็นงานของโตโยต้านะครับโตโยต้าท่าแสง น้องๆก็กำลังแต่งตัวกันครับเพิ่งถึงเพิ่งถึงสักพักครับ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับผม คอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือยังไงฮะ อ๋อขึ้นแล้วสวัสดีครับ สวัสดีแม่ตายครับแม่ต้อยสวัสดีครับแม่จู ผมบ่ได้มีเวียกหรอกครับ ยังคิดอยู่นี่ว่ามาอย่าง นั่งให้กำลังใจหน้าเวทีนะครับครับผมสวัสดีครับ เออมือนี้เป็นตากล้อง ฮะ บอกเคยตัดกรุงเทพเดียวตัดแต่ขอนแก่น นี่เด้ให้ล่าตัด ล่าไหม นี่แล้วไอ้ให้ล่าตัดสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้วงเตรียมตัวแล้วนะครับ เพื่อนมาเห็นคอมเมนต์เห็นแล้ว เห็นแล้วครับขอบคุณขอบคุณอ่าพี่ๆบ้านฮักเอบีแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนให้มาไล่ผมไปแต่ว่า มันบ่มีสัญญาณไหมครับอยู่อยู่บ้านน้องแต้วเมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยบ่ได้สื่อสารกันครับพี่แอดมิน ไม่ได้สรุป กันสรุปกันไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทำอะไรแต่เดี๋ยวบอยขออนุญาตยกยอดไปวันที่ยี่สิบเจ็ดที่มีไลฟ์ที่บ้านเรานะครับ แต่ก็มีของพี่ป๊อกกี้ได้ทำอยู่นะครับ บินไปลงสุราษฎร์เหรอครับลูกไม่ครับผมผมบินมาลงกรุงเทพแล้วก็ ทีมงาน รออยู่ที่กรุงเทพเอารถตู้มาครับผมก็นั่งรถมา ผมกำลังลนมาเนี่ยครับจากกรุงเทพมาประมาณเจ็ดชั่วโมงมั้งครับเมื่อเช้าก็ ออกจากบ้านกรุงเทพมาสิบโมงนะครับผมผมบินจากอุดรมาถึงกรุงเทพเก้าโมงนะครับก็ไปเก็บของอาบน้ำที่บ้าน หอบของขึ้นรถ เดินทางประมาณสิบโมงนะครับก็มาถึงมาถึงที่นี่นะครับมาถึงในเมือง ที่ท่าแซะครับประมาณ สี่โมงครึ่งเกือบห้าโมงครับ อาบน้ำแต่งตัวพักแป๊บหนึ่ง ก็เพิ่งมาถึงงานนี่ครับ จากจากที่ตรงที่พักมาที่นี่ก็ ประมาณสามสิบกว่ากิโลครับแต่ว่า ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง แม่โอนเข้าหมู่สี่ไม่ทันเดี๋ยวแม่โอนวันที่ยี่สิบเจ็ดขอบพระคุณครับแม่ครับ สวัสดีครับบอสคนรอบานเยบีขอบพระคุณครับผม เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ผมก็จะกลับอีสานแล้วครับผมก็จะไปเตรียมงานไลฟ์สดแล้วก็จะเตรียมพื้นที่รับ ลูกๆเด็กๆใหม่เข้าบ้านพัก